อ๋อครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับทาง เอ่อเดี๋ยวเราขามถนนก่อน <laughs> มื้อนี้อยู่กับไอ้ผมครับ พิพัฒน์ PPK ดัมแมคโครพี่น้องทาง YouTube นี่ก็ รถรถแมคโครเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะเอาจอดไว้ครับหน้าให้หน้าหน้า หน้าให้หน้าหน้ามาจอดไว้ครับ บัดนี้ ขณะให้หน้าหน้าเนี่ยก็สิได้พาพี่น้องมาดำให้ดำหน้าได้บัดนี้ <laughs> มาหาดำให้ดำหน้าพี่น้อง นี่ครับ ไอ้รถเขาเจ้าอันปั้นอยู่นี่ครับเนี่ย ไอ้รถไถปั้นอยู่ อันนี้ก็คือ
หมดแล้ว
อันนี้
เรียบร้อยหมดแล้ว
เอาเบิดจังไหนซื้อมาเอามาให้กินน้ำตัว
ปลาคอปลาคอผมให้ปลาคอ
เอามาให้พ่อลุงกันขวดหนึ่ง
มันหมดแล้ว
คว้าพี่น้อง
ปลาคอครับบัวเป็นปลาคอเอ็มร้อย <laughs> เครื่องดื่มเครื่องดื่มบัวเนี่ย
เอ้ย
หมดแล้ว
เอาเอามาได้ใส่
หมดแล้วนี่ดิ
นี่นี่กับปั้นนี่
เอามาสั่งมา
หมดแล้ว
ตัวมันพอเงี้ยนะเอาไปตัว
เอากาแฟก็ได้กาแฟมา
ไอ้นุ่ม
บางนั้นก็ซื้อ
พอเงี้ยนั่นได้
บ่บ่ต้องให้มันเอามานี่
ผมให้ได้กินอยู่
เอา
เยี่ยมก็ว่าไป
แอมแอม แอมไปหาแม่ยายนี่
คือบ่ป่าแม่แม่มาป่าเมื่อไหร่น้ำเนี่ยเนี่ย
เอาปลาไปใหม่แล้วไปหาแม่ยายนี่นะ
มาป่าเมื่อไหร่น้ำเนี่ย
เบิ่งครับ
เอามันคือเฝ้าเกินแต่
ซื้อเครื่องดื่มมาบ่ครบกันพี่น้อง เพราะว่าอันไอ้อันคนงานเฮาหลายครับมื้อนี้มื้อนี้พนักงานมีแต่หน้าเดิมๆพี่น้องเบิ่ง
ว่าต้องตัดละดังมันรวดโอ้ย
<laughs> เบิ่งแต่หน้าเดิมๆอืม
คือจังต้นไม้เนี่ย ว่าจะใส่อันละ
เอาแต่มันสิพากันดำนาเป็นบ่ล่ะคิดว่าเนี่ยอ๋อถามเนี่ยจักเหลียว
ยังมายายจ่ออะไร
โอ้
โอ้ยมันเจอโพดที เอาออก
นี่ครับมัดกา
เอาห่างๆเลยลูกเอาห่างๆ
เอาออกนะ
มัดกานี่ได้ซื้อเดิพี่น้องเนี่ยมัดกามัดมัดมัดจักบาท
มัดละสิบบาทจ้าห
มัดละสิบ
นูกามัดละสิบบาทนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมัดละสิบบาทพี่น้อง
กำละสิบบาทจ้า
กำละโอ
กำละสิบบาทจ้า
้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง
อ๋อดำเหรอ
นี่หยัง
ฟันดัดหน้าได้หนึ่งจ่อ
ต้นเดียวอีก
ตัดหยิบตัด
เอา
เอาไปย้ายเอาไปย้ายลูกย้าย
สองกีบก็ได้ดอก สองกีบก็ได้ดอก
เอารถรถรถไถไปแล้วบ่
ไปแล้วน่ะ
แม่นพุ่นเห็นแล้วดากคนมิงคิงมิงคิงไปพุ่นพุ่น
เดี๋ยวพอมากกูเดี๋ยวพองไปไอ้นั่น ไปดูน้ำออกให้นั่นประทานมันได้ดำเลยไม่นิ้ว
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งวิธีเพิ่นสิดำนาจังไดเนี่ย <laughs> เพิ่นนี่มาเบิ่ง เอามาเบิ่ง
หางคนนั้นก็ได้
เอาไปดูพี่สู้กันเด้อ
เอา
หนูมองห้างลูกห้างเป็นกิโลเลย
ดำห่างๆเป็นกิโล
นี่ไรลูกเอาห้างจะแตกก็ดี
เอาห่างๆจังหน่อย
เพิ่นว่าเวลามันแตกกอมามันก็สิขยายกอออกอืม
สวยมึง อย่า
เอาพี่น้องมาเบิ่ง
ปล่อยยิง
อันนี้ มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ไอ้ขับแมคโครด้วยพี่น้องเนี่ยขับแมคโครมาดำนาครับ
ต้นเขาไปคือ
อืม
คือว่าเราไปดำน้ำ
<laughs>
อืมต้องคือนะมี
มันต้องคือได้ไหม
งานเปิดความคิดนั่นกินฮอดสองบ้านสามบ้าน
อีหยังเว้าเว้าเว้ามาเว้ามาเว้าออก YouTube นี่เว้ามาเว้าพื้นผู้ใดเว้ามา
เจ้าเจ้าตัดออกก่อนว่าหัน
โอ้บ่ตัดแล้วบัดนี้เบิดสิทธิ์แล้วล่ะ
เขาจะได้จึกตัวเขาสิรอดบ่ฮะ
ฮะยังก่อนมืออีหยัง
เอาย้ายดีๆได้ลูกมันได้เหลียลงไปหน้าบุญ
ถุงมือ ยังเราไปเบิ่งที่ล่ะ
แม่ใส่
เบิ่งครับพนักงานใหญ่ยายอันนั่นเฮา
ห่าง ห่าง
ห่างๆเอาอย่าให้ฟูกน้ำกรดอ่องลองเองแรงเด้อ
เงี้ยบ่
อืม
ได้หอดก้อนนั่นจุ
โอ้ผมบ่เคยดำนาจริงๆเนาะ
เพีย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 
ที่เราเนี่ยเขาทำยังไงบ่ฮู้จักอยู่
เพียเพียเบิ่งอายสูเพียยกเอายกเอาเดี๋ยวมันสิยกไปได้หลายปานใดเดี๋ยวมันสิบ่ฮอด <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อเนี่ย
มันตุ้มบ่จังไดนี่
ถ้าเบิ่งเด้อพอลงมานี่ไปบ่ถึงกันเครื่องงานเดี๋ยวมันสินั่งนั่งเสียบเอาถ้าเบิ่งเด้อ
เมียนส้มนั่นล่ะเบิ่งแล้ว
บัดนี้ บัดนี้ออกจากนั่งเสียบแล้วบัดนี้มันสินอนเสียบเอาเลยบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ
ก็อันนี้มันนี่มันดำหน้านี่แม่ลุงมา
อะ
นี่มาเฮ็ดนี่
โอ้ยเอาพอลุงกันอันเป็นตากล้องอยู่นี่อันนี้ตายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ฮะกุญแจรถบ่ได้อยู่นำเด้ล่ะจักแล้วอยู่คอรถพุ่นป่ะเอาครับเอาส่ำนี้ก่อนคลิปวิดีโอนี่ครับเดี๋ยวไอ้สิให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับอัพคลิปตัวใหม่ครับ